ใช้อยากใช้ ไอโฟน สิบหกไหม
นี่ เปย์ซะด้วย
ชอบสีอะไรกันแน่ไอโอโอ เขาว่านะ เจ้าไปรักษาไอก่อนไม่ก่อนที่จะไปรักษาเม็ดกระสุนนั่นน่ะ
เอาเถอะเดี๋ยวคืนนี้ไปแล้ว
เม็ด เม็ดกระสุนดูเป็นเรื่องเล็กไปเลยนั่นนะ
เอาละดำดง เอาหัวใจให้หน่อยสิ
ประมาณไหนฮะ ซี พี อาร์ ครั้งที่หนึ่งนะจ๊ะ นาย โอ๊ย ตกใจหมดเลยนะนะ จะทำให้คุณหมอตกใจทำไมเพื่อ หนึ่งสองสาม ซี พี อาร์ ครั้งที่หนึ่งเด็กชายกฤษดา ทำไมต้องเขียนว่าเด็กชายอ่ะ
นายแล้ว
เป็นนายหัว
ใช่
โตแล้วเหรอ
โตแล้ว
โอเค เป็นเงินหนุ่มไหมยัง
เป็นหนุ่มแล้ว
แล้วคุณเคยมีแฟนหรือยัง
ไม่ได้ใช้เด็กชายแล้วใช้นายแล้วเพราะว่ามีแฟนแล้ว
แล้ว แฟนต้องอันนี้ไม่นี่อันนี้เป็นการซักถามประวัติปกติของคุณหมอเลยนะก่อนจะรับการรักษา แฟนสวยไหม อ่ะเขากรอกประวัติก่อนเนี่ย จะไปปั๊มหัวใจเขาส่งเดชไม่ได้นั่นน่ะนะ แรงสวยไหม สวย
สวยสวยที่สุดในหัวใจ
แฟนเจ้าเต็มแล้วป่ะ
เกิน
เกินเหรอ ลงเหรอ เจ้า
แฟนข้าก็ปกติดี
อืม เจ้าอายุเท่าไหร่อะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่ละ
ใคร
เจ้าอะ
ยี่สิบเจ็ด
นี่อืม มีแฟนมานานหรือยัง อ้าวอ้าวถามประวัติอยู่เลยนะนะ คนก็ถามประวัติอยู่ก่อนรักษาเรื่องกรอกประวัติก่อนเลยน่ะ
นี่อะไรติดหัวเนี่ย
อ่ะ
ถามว่าอะไรนะ
มีแฟนมานานหรือยัง
ก็สามสี่ปีแล้ว
อืมที่ดีใจด้วยนะ เจ้าเป็น เจ้าเป็นคนที่โชคดีแล้วล่ะ อันนี้พูดอันนี้พูดเฉยๆกับคุณหมอพูดเฉยๆก่อนจะอืมหัวใจ เจ้ามีเบอร์หรือเปล่า
มาขอเบอร์อะไร
ไลน์ใช้ไลน์อะไร What ชื่อชื่อเฟซบุ๊กอะไร
นี่หมอเตาะผมเหรอ หมอเตาะผู้ชายเหรอ
อืมไม่ได้โทรศัพท์หายโทรหาโทรศัพท์หมอให้ดี
โอ้โหมุกเก่ามาก มุกเก่ามากครับหมอ
มีอันนี้ไหม
ผมคงให้ไม่ได้หรอก
อินสตาแกรม
ผมให้ไม่ได้
เอ็นทำไมล่ะจ๊ะ
ผมรักแฟนผมคนเดียว
โอ้เจ้านี่มันน่ารักจริงๆเลยนะเนาะเด็ก <coughs> ไอมานานหรือยัง แต่ค่ะ
หมอ
เขา I love you เนี่ยไอแบบนี้เขาเรียก I love you
ฉันไอมาพักหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวก็หายนะเดี๋ยวรักษาให้แล้วนั่นแหละ
โอเครีบรักษาผมหน่อยนะ
พาไปโรงพยาบาลไปไหม
ไป
ชื่อ เฟซบุ๊ก อะไรบอกก่อน
หมอนี่ตอผู้ชายเก่งมาก หมอทำดีๆสิ
มันเป็นการซักประวัติคนไข้นะนะ
มันมาตอผู้ชายได้ยังไง
ใช้อยากใช้ ไอโฟน สิบหกไหม
นี่ เปย์ซะด้วย
ชอบสีอะไรกันแน่ ซักประวัติเสร็จแล้วจะไปโรงพยาบาลเองนะ
ไปแล้วไปโรงพยาบาลไป
ปะปะไปโรงพยาบาลปะ จะไปโรงพยาบาลก่อนพาไปโรงพยาบาลก่อน ใช้ไอดีหรือว่าอะไร เอาไม่มีแหละ